พี่เชื่อว่าน้องได้ดูข่าวเนี้ยเนอะไอ้ข่าวที่ว่าพนักงานไอ้ข่าวที่ว่าพนักงานเก่า CP ที่เขาไปจอดรถขวางเพื่อเขาจะส่งแม่เขาแล้วก็ด้วยการที่เขาจอดรถขวางรถ ambulance เนี่ยมันทำให้คนไข้อีกคนเนี่ยคือแบบไปถึงการรักษาพยาบาลไม่ทันจนก็เจอความเสียหายเลยเดี๋ยวจะเขาคิดว่าเฮ้ยถ้าประเด็นนี้เฮียคิดว่ายังไงวะ เฮียคิดว่าคือมันวิ่งมาเลื่อนรถได้ก็แป๊บเดียวใช่ปะมันก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวพอเอาแม่ลงพอเสร็จว่าเขาเอาแม่เขาลงเองแล้วพอรถพยาบาลว่าเราก็บุรุษพยาบาลหรือนางพยาบาลมาเข็นไปแล้วว่าตัวเองก็มีเวลาที่จะไปเลื่อนรถไปจอดที่นู่นที่นี่หรือว่าถ้าตัวเองแบบไม่สะดวกจริงๆเนี่ยก็แบบว่าขอให้รปภหรือบุรุษพยาบาลแถวนั้นน่ะเอารถตัวเองไปจอดได้ไหมง่ายเนาะง่ายมากเลยนะอาจจะบอกว่าคุณพี่รปภครับเนี่ยถ้าแถวนั้นมันมีพี่รปภหรือว่าคุณบุรุษพยาบาลอยู่ใช่ไหมคุณพี่ครับช่วยรบกวนเอารถผมไปจอดได้หน่อยได้ไหมผมอยากจะ take care แม่ผมเต็มที่เลยผมกลัวมากเลยครับแค่พูดกันดีๆไม่ได้ตามด้วยอารมณ์เนาะมาใช้อารมณ์มาแบบว่ามาใช้อารมณ์มาใช้ความรู้สึกว่าตัวเองก็รีบร้อนคนอื่นก็รีบร้อนนี่คิดว่ามันก็เลยพาตัวเองแย่สุดท้ายเนี่ยพี่คนนี้ก็เลยโดนให้ออกจากงานนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับคุณแม่ก็เจ็บไม่พอมาซวยเพราะต้องออกจากงานเดี๋ยวเขานี้จะเอาเงินที่ไหนไปดูแลรักษาหรือคุณแม่คือเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันสอนให้น้องรู้ว่าทำอะไรอ่ะใช้เหตุผลนำอย่าใช้อารมณ์นำนะครับวิเคราะห์ให้ดีว่าเฮ้ยจังหวะนี้ควรจะทำอะไรแล้วก็วัดว่ามันมีผลเสียผลดีตามมาขนาดไหนใช้ตัวเงินเป็นที่ตั้งอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่าใช้ความสะใจอย่าบอกว่าฉันก็เดือดร้อนสังคมก็อยากรังแกฉันก็อะไรคงมันก็คงไม่ใช่ทุกอย่างมันมีทางออกที่แบบคลี่คลายได้ดีทั้งสองอย่างเนอะอ่ะถ้าเป็นใจพี่อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นใจพี่ถ้าพี่รีบจริงพี่เป็นห่วงแม่จริงพอพี่เอารถลงเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่าพี่รอพอแล้วก็แบบให้ทิปพี่เขาหน่อยว่าเอารถไปจอดผมทีครับเอารถไปจอดดีครับผมเป็นห่วงแม่ผมครับและโปรดเถอะครับอะไรประมาณเนี่ยง่ายใช่ป่ะทุกอย่างมันแก้กันง่าย แล้วเงินแก้ได้ทุกอย่างอ่ะเห็นป่ะดีครับน้องคิดยังไงกับประเด็นนี้วะบอกพี่หน่อยนะฮะ